ถ้วยยางเก่าค่ะทุกคน เราจะมาขัดให้ใหม่นะคะ วันนี้ว่างค่ะ ไม่ได้กรีดยาง ฝนตก หากิจกรรมทำก่อนค่ะ นอนอยู่เฉยๆ น่าเบื่อทุกคน ดูดิ ถามว่าทำไมไม่ซื้อใหม่ แต่ว่าไงดี ก็แล้วแต่คนเนาะ ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ไม่มีเงินซื้อใหม่ หรือบางคนเขาก็เสียดายถ้วยเก่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่บางคนที่เขาไม่มีเวลาเขาก็บอกว่าซื้อใหม่ดีกว่าง่ายกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ไม่ว่ากัน ดู เริ่มจะออกแล้ว อุปกรณ์ในการขัดเราก็ใช้สองอย่างค่ะ ช้อนแล้วก็ฝอยขัดหม้อ มา เราลองมาใช้ฝอยขัดหม้อ อันนี้เราแช่โซดาไฟนะคะทุกคน เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ เราแช่โซดาไฟ อันนี้น่าจะเดือนนึงแล้วค่ะ เพราะเราไม่มีเวลาล้าง บางคนก็ถามว่าแช่นานขนาดไหน บางคนก็บอกว่าเขาแช่อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ออกค่ะ แต่ต้องใช้โซดาไฟเยอะสักหน่อย ของเราใช้แค่กิโลเดียวเองค่ะทุกคน คนอื่นเขาใช้2 ถึง 3 โลแบบนั้นก็กัดเร็ว แต่เราว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันกัดอะค่ะ กลัวอันตรายตัวเองด้วยค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของใครนะ ไม่ว่ากัน ตะแดน จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้วยเก่าเมื่อกี้ก็จะใสสะอาดแบบนี้นะคะทุกคน ลองนำวิธีนี้ไปลองทำดูนะคะ เราแช่โซดาไฟนะคะทุกคน